สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาตามแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับผมสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ คลิปนี้เป็นแนวทางของพ่อชนินเด้อครับผมเลขของพ่อชนินครับมามาหันประกบคู่ว่าเขาครับพี่น้องเนาะครับผม ว่าเลขพ่อกับ อ่า อ่าชุดหนึ่งไปบนชุดหนึ่งไปล่างครับผมครับประกบคู่กันมามาครับ เอางวดนี้ก็อย่าเผลอเด้อครับพี่น้องมาตามต่อเช่นเคยครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมงวดวันที่ สิบสอง มิถุนายน หกสิบเจ็ด ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อชนินนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับ ไปรับชมรับฟังลาวพัฒนากับพ่อกันเลยครับ พ่อชนินครับนำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับพ่อ ตอนนี้ยังไม่กลับบ้านใช่ไหมพ่อ หรือว่า
อ๋อเข้าเช้าครับ
อ๋อเข้าเช้า ครับ
ครับพอ มาถึงที่ทำงานก็ กลัวไม่ว่างก็เลยโทร
ครับผม
มาหาก้าวมาเชียร์เลยนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับพ่อ มาตามต่อครับผม งวดที่แล้ว ผัดกันไปบนไปล่างครับผม สองสูตร
ครับ ยามเวลามันไม่เข้ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ครับอีกตัวไปบนอีกตัวไปล่าง
ไปคนละทาง ครับ
แต่เวลาทำย้อนหลังดูมันเข้าดี <laughs> แต่เวลาเดินหน้านี่โอ้ผิดบ้างถูกบ้าง
ครับผม ครับ
เดี๋ยวงวดนี้ตัวประกบผมก็จะนั่นขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่า มันไปบนไปล่างแล้วก็เดี๋ยวก็ ซ้อมดูไว้ก่อนนะครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวก็เอาตัวประกบตัวใหม่เข้ามาแทน ไอตัวเด่นมันก็ยังเดินดีอยู่นะครับ
ครับผม
ครับส่วนในเด่นบนล่างที่ว่าภาคหลังถูกบ้างผิดบ้างงวดที่แล้วมันก็เข้านะครับ
ครับ
ครับแต่ก็ ก็ก็ยังไม่เอามาใช้แล้วครับเพราะว่ามันมันเดินไม่ดีนะครับ
มันไม่นิ่งนะครับ
ครับมันยังไม่นิ่งนะครับ ส่วน ส่วนเด่นของงวดนี้ก็ สี่ห้าหกครับ
สี่ห้าหกครับผม
ครับ ตัวประกบก็ ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์สองเจ็ด
ครับ จับคู่ เดี๋ยวผมผมจับให้เก้าชุดเลยนะครับแต่ผมก็จะเน้นให้แค่สามชุดนะครับ
ครับพ่อ
ครับ สี่ศูนย์สี่สองสี่เจ็ด
สี่ศูนย์สี่สองสี่เจ็ด
ห้าศูนย์ห้าสองห้าเจ็ด
ห้าศูนย์ห้าสองห้าเจ็ด
หกศูนย์หกสองหกเจ็ด
หกศูนย์หกสอง หกเจ็ดครับผม
ครับเดี๋ยวผมลืมไอ้ตัวไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยครับไอ้ไอ้เด่นสองตัวนะครับ คือคือว่างวดที่แล้วมันมันหลุดใช่ไหมครับเด่นสองตัว
ครับ ครับผม
ครับงวดนี้มันได้ห้ากับหกนะครับ
ชนกันเนาะครับผม
ครับมันมันได้ห้ากับหกทีนี้ผมจะ เลือกเอาเลขหกนะครับ
ครับผม
ครับผมจะเน้นไปที่ ที่เลขหกนะครับแต่ผมจะเน้นให้สองสองหางนะครับ
ครับ
อ่า หกสองกับหกศูนย์นะครับ
หกสอง กับหกหกศูนย์นี่ตัวเดิมครับผม
ครับ
หกศูนย์กับหกสอง
มันก็ เป็นไปได้หมดนะครับ
เป็นไปได้จริงๆพ่อเลขเรานี่
ครับ
<laughs> ออกซ้ำกันครับ
ครับส่วนมาก ส่วนมากมันจะออกแต่ไอ เลขเก่าๆนะครับ
ครับผม
ครับเหมือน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 อย่างเหมือนอย่างงวดที่แล้ว
หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดอยู่นั่นแหละครับผม
ครับ
ครับ ก็เป็นเลข ชุดเต็มเก้าคู่นะครับผม เก้าคู่
ครับใช่ครับไอ
เลขติดบนล่างครับผม
ชุด เลขเลขติดบนล่าง งวดงวดนี้เดี๋ยวยังนะครับเอาซ้อมดูไว้ก่อนนะครับ
อ๋อก็มันเข้าอยู่นะพ่อ
ครับ ครับมันมันมันเข้าแต่ว่า แต่ว่ายัง
อืม
ยังไม่นั่นนะครับทีเนี้ยไอไอไอเลขเด่นนะครับไอไอเลขเด่นสองตัวที่ว่าห้ากับหกนะครับ
ครับครับ ครับผม
ผมเลือกมาที่เลขหกนะครับแต่ว่าเลขห้าก็อย่าไปทิ้งมันนะครับ
ครับ ครับ
เท่าเท่ากับว่ามันมันมันก็มีอยู่หกชุดนะครับ
ครับผม
ครับ มันถ้าผมผมเน้นไปที่เลขศูนย์กับเลขสองมันถ้าเลขห้าก็ห้าสองกับห้าศูนย์นะครับ
ครับ
ครับก็มีประมาณเนี้ยครับ
ครับพ่อ
ส่วน
เอาลองเบิ่ง
ส่วนในเลขวินก็เดี๋ยว มันเอาเอาไว้ก่อนนะครับ
เลขวินเลขวินมันไม่เข้าเมื่อกี้ครับผม
ไอ้ ครับไอ้ที่ว่าสิบชุดนะครับ
ครับ
ครับเพราะว่าผมก็ยัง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 เดี๋ยวขอศึกษาอีกสักหน่อยนะครับ
ครับผม ครับประมาณนี้ครับผม เอาก้าวมาเชียร์ก็จะรบกวนพ่อชนินเท่านี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ครับขอบพระคุณพ่อชนินครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับลาวพัฒนาพ่อชนินครับพี่น้องเนาะครับสิบสองมิถุนายนหกสิบเจ็ดครับ เด่นบนล่าง สี่ห้าหกครับผม เด่นบนล่างสี่ห้าหก ครับ ชุดประกบครับพี่น้องศูนย์สองเจ็ดครับผมศูนย์สองเจ็ด แล้วก็ สูตรเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวว่างหันรุดได้ครับผมแต่ว่างวดนี้ได้ห้ากับหก ไปชนหกครับพี่น้องเนาะชนหกกับห้า ครับ ชุดสองตัว บนล่างครับผม สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เจ็ดครับ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ดครับ หกศูนย์ หกสอง หกเจ็ดครับพี่น้องครับ เน้นไปที่ หกศูนย์ หกสองครับผมแล้วก็ ล่องก็คือหาศูนย์กับหาสองครับผมครับแนวทางตัวเลข พ่อชนินได้ครับพี่น้องสิบสองมิถุนายนหกสิบเจ็ด ครับถ้าคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขอ อวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง ครับสิบสองมิถุนายนหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับพี่น้องเนาะครับ ถ่ายคลิปของพ่อชนินครับผมถ่ายบรรยากาศทงไฮ่ทงหน้าให้พี่น้องเบิ่งครับเช้าวันที่สิบสองครับเขาก็เริ่ม เขียวแล้วครับผมมันครับ ฝนบ่รู้ว่าจะทิ้งช่วงบ่ครับพี่น้อง บ่ตกหมู่บ้านก็บ่ตกครับผมครับ แต่ว่าน้ำก็ยังพอมีอยู่ครับพี่น้องเนาะ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันเด้อครับผมครับ พอเพิ่นกลับมาแล้วครับพี่น้องเนาะหลังจากห่างหายไปประมาณสองเดือนครับผมลาวพัฒนาของพ่อก็ถือว่าสุดยอดครับผมครับสิเป็นเส้นใดเจอกันคลิปหน้าเด้อครับผม ครับ